ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ได้เอาพระสมเด็จวัดระฆังเจดีโย เอามาให้ ทุกท่านได้ประดับรับฟังรับชมว่าพระที่มีอายุมากกว่า 150 ปี ว่าจะทิ้งคราบเก่าครับ และมวลสารไว้ให้เราดู เทียบเคียงว่าเป็นของเก่ายังไงครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ครับ นี่แหละครับ พระ สมเด็จ วัดระฆังที่มีอายุมากกว่า 150 ปี เรามาดูคราบเก่านะครับ ว่าท่านทิ้งคราบเก่าไว้ให้เรา ในยุคเราได้มาเทียบเคียงว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับ พระเจดีย์โยนะครับนี่ครับ ครับดูครับ ดูคราบเก่านะครับ ดูความเก่าครับ ดูความรอยหดย่นย่อนะครับ ครับหดย่นย่อนะครับ ต้องดูนะครับ มีบ้างไหมครับ ดูครับ นี่ครับ เพราะ พระองค์นี้แก่ น้ำมันนะครับ แก่น้ำมัน น้ำมันผัดอิ้วนะครับ น้ำมันแก่น้ำมันนะครับ น้ำมันน้ำตาลนะครับ น้ำอ้อยนะครับ ดูครับ ดูความหดนะครับ ดูหด ดูหดสิครับ ดูครับ นะครับ หดนะครับ ดูแขนครับ หดนะครับ หดนะครับ ดูครับ ดูครับ ดูภาพเก่าความเก่าครับ หดนะครับ เป็นชั้นๆนะครับ หดไม่เสมอกันครับ ความหดครับ ดูครับ ครับ นี่คือพระสมเด็จเกศชโย เฮ้ย พระสมเด็จ เจดีโยนะครับ พูดผิดนะครับ ขอโทษครับ นี่ครับ สวยครับ ดูครับ ดูเศียรท่านครับ จะมี นะครับ ครับ สวยครับ แล้วต่อมา มีรอยลานรอยร้าวครับ มีแล้วครับ เห็นแล้วครับ มีหลุมมีบ่อครับ เห็นแล้วครับ นี่ครับ มีคราบแผ่นไซส์ครับ นี่ครับ คราบแผ่นไซส์ครับ นี่ครับแผ่นไซส์นะครับ มีคราบแผ่นไซส์นะครับ สีออกฟ้าครับ ฟ้านี่ครับ ถ้าขยายได้ เราต้องขยายด้วยกล้อง 1600x เท่านั้นนะครับถึงจะเห็นครับ คราบ สีฟ้านี่ครับ คือคราบ น้ำปูนนะครับ น้ำปูน น้ำดินนะครับ และคราบน้ำว่านนะครับ เห็นไหมครับ จะเกิดเรืองแสงธรรมชาตินะครับ เกิดเรืองแสงธรรมชาติ แต่ต้องขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับ ถือว่าพระเนี่ย ถ้าเราขยายด้วยที่มืด ขยายด้วยกล้อง 1600X ขยายในที่มืดนะครับเราจะเห็นภาพเรืองแสงขึ้นมาเป็นด้วยสีจากธรรมชาติมีสีฟ้าอ่อนๆมีสีหลายๆสีครับนะครับพระสมเด็จวัดระฆังเพราะว่าคราบแคลไซต์พระเขาสร้างอายุมากกว่า150 ปีนะครับเขาจะเกิดนะครับเกิดธรรมชาติจากเม็ดจากสีขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ จากสีครับมีหลายสีนะครับขึ้นมาไหมครับ มีเกิดธรรมชาติครับเรามีลานะครับมีลามีรวงเป็นธรรมชาติครับเห็นไหมครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับธรรมชาติเป็น เกิดจากธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ เกิดธรรมชาติมนุษย์ทำไม่ได้นะครับ ตรงนี้ทำไม่ได้ครับ มี3องค์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ทำยุคเดียวปีเดียวกันวันเดียวกัน พอเอามาลงกล้องขยายด้วยกล้อง 1600X ก็ไม่เหมือนกันครับทุกพิมพ์ไม่มีเหมือนกันครับรอยหดย่นย่อไม่เหมือนกันครับเพราะว่า คราบแคลไซต์เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างทางกายภาพนะครับ จึงทำให้พระ จุดหดย่นย่อมีหลุมมีบ่อมีรอยสูงรอยต่ำจึงทำให้พระมีสีมิติขึ้นมาครับมีหลายสีไหมครับนะครับ มีหลายสีครับเกิดจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับ แล้วต่อมานะครับเราพอเรารู้แล้วว่าพระอันนี้อายุมากกว่า150 ปีเราก็มาดูมวลสาร หลักของท่านมีอะไรครับนะครับก็มีผงพุทธคุณนะครับเนี่ยตรงแขนท่านนะครับมีผงพุทธคุณเกาะอยู่นะครับ ผงแป้งครับผงแป้งนะครับ นี่ครับที่หลุดออกมานี่คือผงมวลสารครับหลุดออกไปครับ นะครับผงพุทธคุณครับ นี่ครับผงพุทธคุณนะครับ ว่าตรงนี้จะมองไม่เห็นแล้วนะครับเพราะคราบแคลไซต์ทับหนามากครับ หนามากครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือผงแป้งผงพุทธคุณครับ ครับให้ดูครับ นี่ครับอันนี้พระหักแตกครับ พระหักแตกอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่พระหักแตกครับ นี่พระหักแตกเม็ดหนึ่งครับ ครับเจอพระหักแตกแล้วครับ นี่ครับ เอามือบังแสงครับนี่ครับพระหักแตกครับ เจอพระหักแตก1เม็ดนะครับพระหักแตกนะครับ แล้วก็หยกครับหยกอยู่ตรงนี้ครับ หยกอยู่ตรงนี้ครับเม็ดหยกครับ นี่ครับหยกครับเราต้องบังแสงครับมีหยกครับเขียวครับ เม็ดหยกครับเจอครับ พระองค์นี้ หายากครับเพราะว่า พระเขา คราบเป็นไซส์จะเยอะหน่อยครับนะครับแล้วต่อมาจะพลิกดูด้านหลังนะครับ พลิกดูด้านหลังนะครับ นี่ครับดูครับนี่โอ้โหเยอะเลยครับข้างหลังกับข้างหน้าไม่เหมือนกันเลยครับ นี่ครับ โอ้สวยมากครับ สวยครับอันนี้เป็นพิมพ์หลังกาบหมากนะครับ เห็นครับ เป็นลายเส้นกาบหมากครับเห็นไหมครับ อันนี้ลายกาบหมากเป็นพระพิมพ์ ตอนวางกาบหมากครับ ลายกาบหมากครับ ครับนะครับเป็นลายร่องลายกาบหมากครับด้านหลังครับ ครับแผ่นทรายเยอะมากครับ คราบแคลไซต์นะครับลายกาบหมากนะครับ ร่องลายกาบหมากกระดานแผ่นลายกาบหมากนะครับ ดูครับ มวลสารเยอะครับเม็ดดำเม็ด เขียวเมื่อกี้เจอครับเม็ดแดงเจอครับ ครับองค์นี้สวยครับถือว่าสวย จัดว่าสวยครับ ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับถ้าถูกใจก็กดติดตามผมเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจเอาพระลงให้ดูชมอีกนะครับ ครับสวัสดีครับ